สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเอง นางสาวณัฐวดีวังศิลป์ ศึกษานิเทศฝึกประสบการณ์ หน่วยพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี รุ่นที่ 15สำหรับวิสัยทัศน์นะคะในการนิเทศการศึกษา เป็นการนิเทศแนวใหม่ โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี สร้างภาคีเครือข่าย วิจัยและพัฒนาสู่มาตรฐานสากลนะคะซึ่ง จากวิสัยทัศน์นี้นะคะ ในการพัฒนาโรงเรียนหรือการแก้ไขนะคะการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน เราก็จะต้องเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรของครู หรือว่าเป็นมิตรกับทางโรงเรียนเพื่อที่จะไปร่วมแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะคะที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะในฐานะที่เป็นศึกษานิเทศฝึกประสบการณ์นะคะก็จะมีโมเดลนะคะเป็นของตัวเองในการที่จะเข้าไปนิเทศการศึกษา นั่นก็คือ Dr.Jack Model นะคะซึ่งตัว D นะคะมาจากคำว่า deployment นะคะเป็นแนวทางการปฏิบัติ ตัว R มาจากคำว่า report ส่วนตัว J มาจากคำว่า just do it ตัว A มาจากคำว่า approve ตัว C นะคะมาจากคำว่า cooperation และสุดท้ายนะคะตัว K มาจากคำว่า knowledge นะคะดังนั้นกระบวนการ หรือ Dr.Jack Model นะคะเราจะบูรณาการร่วมกับ PDCA เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาเริ่มต้นที่ตัว P ก่อนนะคะซึ่งเราจะต้องเข้าไปร่วมวางแผนกับทางโรงเรียน ในการแก้ไขปัญหา ดังนั้นเราจะใช้ตัว A ก็คือ Approve ด้วยการกำหนดแนวทาง ว่าเราจะใช้อะไรในการแก้ไขปัญหาหรือปัญหาเกิดขึ้นจากอะไร หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขับเคลื่อนไปสู่ตัว D นะคะตัว D นั่นก็คือในทาง ดูการปฏิบัติ ซึ่งเราจะต้องมี deployment ก็คือมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนให้กับคุณครูหรือทางโรงเรียนในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ไปที่ตัว C คือตัวเช็คนะคะเช็คเราจะต้องใช้กระบวนการ cooperation ในการที่จะตรวจสอบหรือประเมินผล คือให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบในการแก้ไขนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ action ต้องมี report ออกมานะคะ เมื่อเราปรับปรุงแก้ไขแล้วเราต้องมี report เพื่อที่จะเป็นแนวทางแก้ไขในครั้งต่อๆไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะต้อง just do it แล้วก็มี knowledge ในการแก้ไขปัญหาด้วยต้องมีองค์ความรู้ต่างๆ มาร่วมใช้ในกระบวนการ PDCA นะคะ ภายใต้โมเดลของ Dr.Jack Model ดังนั้นในการที่ในฐานะที่เราจะเป็นศึกษานิเทศที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเราต้องมีรูปแบบที่ชัดเจนนะคะก็ ในฐานะที่เราเป็นศึกษานิเทศก็การนิเทศการศึกษา ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับศึกษานิเทศทุกท่านนะคะแล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนทุกคนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ